สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อเลยครับก็หลังจากที่เมื่อวานนะจัดของใหญ่เอามานำเสนอคุณผู้ชมนะฮะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะให้ออเดอร์มันแบบไม่ต้องล้นมากครับเมื่อวาน <laughs> โอ้โหเกือบไม่มีออเดอร์ <laughs> นะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมว่ากันใหม่นะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนองานมีดพับแล้วก็มีดที่แบบว่ากระมุงกระมิงนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมีอยู่ไม่กี่เล่มนะฮะไปค้นเจอมานะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม คุณแม่ได้ทำการเรียงออเดอร์ไว้ให้นะจะได้ง่ายและก็สะดวกนะครับวันนี้เช่นเคยครับคุณผู้ชมเราจะมีแค่อย่างละหนึ่งชิ้นเท่านั้น โอ้ผมขอโทษด้วยนะที่ผมไม่สามารถหามาเยอะกว่านี้ได้นะฮะใครโทรมาแล้วผิดหวังใครโทรมาที่ไม่ได้กราบขออภัยนะฮะเบอร์โทรตรงนู้นครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมนะเบอร์นี้ก็ add Line ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับคุณผู้ชมหรือไปที่ Line โอ เอ ก็ได้นะตรงใต้คำอธิบายมีให้บริการนะครับผมเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งครับคุณผู้ชมผมแถมซองผ้าไนล่อนแบบนี้ไปให้นะซึ่งก็อย่าไปคาดหวังกับมันว่าประสิทธิภาพเรื่องของซองตัวนี้มันจะยอดเยี่ยมนะฮะมีตีนตุ๊กแกให้คุณผู้ชมใส่เข้าไปด้านในแบบนี้นะฮะ เอาด้านหัวลงก็ได้นะ นะ แล้วแต่สะดวกนะครับมันสามารถใส่ลงได้ทั้งสองทางเลยนะแบบนี้นะก็ถือว่าการจัดเก็บเรียบร้อยดีโชคดีที่มันเป็นมีดพับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นมีดใบตายเนี่ยซองเท่านี้แล้วไม่มีอะไรแข็งๆด้านในเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนนะฮะอ่ะว่ากันไปสำหรับตัวนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะฮะนี่คุณแม่เขียนไว้ว่าด้ามเขากวางเบอร์หนึ่งนะเหลือเล่มเดียวด้วยคุณผู้ชมนี่ฮะผมอยากจะบอกว่าความเท่ความจ้าบของเขาเนี่ยนะ มันค่อนข้างที่จะสวยงาม ตัวนี้นะเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชมใครโทรมาไม่ทันวันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูว่าพันธมิตรกันมีหรือไม่นะคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่ไม่นานนะไม่นานผมจัดให้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณโทรมาทันก็ไม่เกินสามวันได้รับถ้าเกิดคุณโทรมาไม่ทันอาจจะ สี่ถึงห้า วันไม่ให้เกินเจ็ดวันแน่นอนนะครับได้รับสินค้าโอเคนะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็นงานมีดพับสปริงครับคุณผู้ชมราคาไม่ต้องห่วงว่ามันจะรุนแรงนะมันไม่แรงอยู่แล้วแต่ว่าผมชอบเรื่องของความเท่อยู่อย่างนึงคืออู้ทำไมมันดูดุดันไม่เกรงใจใครขนาดนี้นะฮะสำหรับงานมีดพับสปริงตัวนี้ ยังเจ๋งนะฮะตรงท้ายร้อยเชือกได้นะครับผมร้อยเชือกได้บริเวณด้านตรงด้านล่างนะครับผมจะเป็นรอยหยักนะมันมันซึ่งมันแบบว่า มันค่อนข้างที่จะเข้ากันกับด้านบนที่เป็นรอยหยักนะครับคุณผู้ชมบริเวณประกับเป็นประกับงานเรซินตอกด้วยหมุดนะฮะสี่แฉก หมุดประเภทนี้ทำให้การ service ค่อนข้างง่ายเวลาคุณผู้ชมใช้งานนานๆแล้วรู้สึกว่ามันฝืดเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ในการเอาน้ำยานะฮะหรือน้ำมันจักรเนี่ยในการเอาไปเคลือบมันสักหนึ่งรอบก็ได้ทำให้มันลื่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยความยาวเดี๋ยวผมจะวัดความยาวทีเดียวนะเพราะว่าวันนี้มันไซส์เท่ากันนะสำหรับมีดพับสปริงนะครับคงไม่พูดเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องซองและไซส์นะครับผมตัวนี้จะอยู่ราวๆเกือบๆห้านิ้วนะฮะห้านิ้วเกือบๆห้านิ้วครึ่งนะฮะถ้านับเป็นเซนก็สิบสามเซนครึ่งนะถ้าเป็นนับเป็นนิ้วก็ห้านิ้วนิดๆนะฮะประมาณนี้แล้วตัวระบบล็อกนะครับจะเป็นตัวล็อกแบบนี้เลื่อนขึ้นมานะฮะเพื่อกดเปิดหรือล็อกนะครับผมก็กลับหลังนะอ่ะพอเปิดใบมีดออกมาคุณผู้ชมฮะสำหรับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าดูดีนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างดูเอาเรื่อง นะตัวนี้ดูดุมาก ดูโหด <laughs> ดูเหี้ยมนิดนึงนะแต่ก็อ่ะคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็น มีดพับสปริงนะครับ ตัวเนื้องานนะงานจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นงานใบมีดสแตนเลสนะฮะ เป็นสแตนเลส ที่เปิดคมแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความคมเนี่ยนะมันก็จะงานสู้งานพวกพับสะบัดไม่ค่อยได้นะ ก็ถือว่าพกพาไปได้ประมาณหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะฮะ ไม่หวานนะไม่หวานเท่า ความคมไม่หวานเท่านะฮะแต่ก็ใช้งานได้นะ สวยๆราคาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ใครซื้อสองเล่มก็ส่งฟรีไปเลยฮะคุณผู้ชม นะใครซื้อสองเล่มนะส่งฟรีเลย คุณผู้ชมเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะอ่ะ ถ้าใครได้ระบบ safe lock ตัวนี้ไปนะครับคุณผู้ชมถ้าไอตัวล็อกตรงใต้เนี่ยนะครับผมอยู่ด้านหลังนะหมายความว่ามันล็อกอยู่คุณกดมับเนี่ยมันก็ไม่เด้งมันจะติดแบบนี้นะครับ นะฮะไม่เด้งกดกลับไปเหมือนเดิมถ้าต้องการใช้งานให้ดันมันขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วคุณกดตัวด้านบนนะครับมันจะเป็นสปริงเด้งมาแบบนี้นะหลังจากนั้นให้คุณดันล็อกกลับไปด้านหลังเนี่ยมีดยังไงก็จะไม่พับนะครับต่อให้คุณโดนปุ่มนี้ก็กดไม่ได้เพราะมันล็อกอยู่นะฮะเวลาจัดเก็บคุณดันตัวนี้มาด้านหน้าแล้วกดปุ่มนะฮะมันจะสามารถพับได้แบบนี้และดันกลับไปเหมือนเดิมนะระบบล็อกจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตัวที่หนึ่งด้ามเรซินตัวนี้ครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งฮะ ค่าจะส่ง งานวันนี้นะฮะค่าจะส่งนะสมมติคุณซื้อเล่มเดียวคุณจะโดนค่าส่งอยู่ที่ ห้าสิบบาท นะไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางเอาแค่นี้แหละของเล็กนะผมไม่เอาเยอะ อ่ะโอเค เล่มที่สองครับ ซองผ้าไนลอนมีให้นะไม่ต้องห่วง มี ถ้าเป็นงานผ้าสปริงมีให้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ด้ามจะเป็นงานเขาสัตว์นะฮะที่เป็นงานเรซินนะไม่ใช่เขาสัตว์แท้นะครับถ้าเขาสัตว์แท้เนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายกำหนดว่าคุณสามารถใช้เขาเนี่ยได้ใหญ่แค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมนะฮะป้องกันไม่ให้สัตว์มันโดนรังแกนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ทรงเหมือนนกแก้วเลยนะสำหรับตัวที่สองนะครับ ระบบล็อกจะเป็นด้านข้างนะฮะ แบบนี้นะครับผมกดด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดนะถูกต้องครับผมว้าวตัวนี้ทรงสวยฮะ ทรงมีดสวยนะ ดูเรียบๆดูไม่ได้ฉูดฉาดมากแต่ว่าทรงสวยดีสำหรับเบอร์สองตัวนี้นะครับบริเวณด้านใต้ก็จะมีรูเช่นกันนะไล่ระดับไปคุณสามารถที่จะคล้องเชือกได้ นะแต่ผมชอบตรงปลายมีดที่มันดูค่อนข้างเป็นโค้งๆดูมีคลาสนะฮะ ตัวนี้มีดค่อนข้างมีคลาสนะไม่ได้ดูแบบว่าเป็นเอ่อแว้นๆนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูมีคลาสนิดนึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับคุณผู้ชม มันน่าเสียดายตรงที่เจ้านี่เนี่ยนะครับผมมันไม่มีคลิปเหน็บนะถ้ามีคลิปเหน็บให้ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะพกพาได้ง่ายกว่านี้อีกนะครับผมนะฮะ ก็ ตัวล็อกนะครับเหมือนเดิมนะกดเวลากดล็อกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะคุณผู้ชม นี่เวลาล็อกนะครับก็ให้ดึงกลับมา ปึ๊บ อ่า เราระมัดระวังนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยถ้ามันเด้งมาตรงกลางมันจะล็อกไม่อยู่นะครับ ต้องให้มันอยู่ด้านล่างก่อนแล้วก็ดันขึ้นไปให้สุดนะครับมันจะเป็นการล็อกโดยสมบูรณ์นะฮะเมื่อกี้ที่ผมพับแล้วมันไม่ล็อกเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดันไปอยู่ตรงกลางแบบนี้นะมันจะไม่ล็อก ต้องให้มันอยู่ด้านล่างเลยหรือด้านบนเลยนะจึงจะล็อกได้นะครับผมอ่ะจัดไปครับตัวที่สองวันนี้ก็ หนึ่งร้อยบาท งานเรซินเนี่ยมันจะมีสี่ตัวนะแบบไม่ซ้ำกันเลย นะ หามาได้เท่านี้ครับคุณผู้ชมคนไม่ได้มีเงินนะผมไม่ได้มีเงินในการลงทุนเยอะ นะหาได้ประมาณนี้ก็ นะตามสภาพนะกำไรตามสภาพนะฮะเล่มหนึ่งก็สิบกว่าบาทเองนะครับเลยเนี่ยนะ จริงๆนะฮะอันนี้เล่มสิบกว่าบาทนะครับกำไร นะแต่พอรวมสองเล่มปั๊บเนี่ยมันจะได้สักเกือบเกือบสามสิบบาทใช่ไหมเสียค่าส่งประมาณสักถ้าเกิดใครโอนเงินเนี่ยก็จะประมาณสักสามสิบบาทยี่สิบกว่าบาทยี่สิบสองยี่สิบสามบาทอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือนิดนึงนะแต่ถ้าเล่มเดียวเงี้ยซื้อไปแล้วจ่ายค่าส่งให้ผมผมก็จะได้กำไรเพิ่มนะฮะอันนี้คุยกันตามตรงนะของบางอย่างผมก็ไม่ได้ไม่ได้บวกกำไรเยอะนะครับพอหักลบกับนี่แล้วอาจจะเข้าเนื้อเล็กน้อยก็ยอมได้เพราะว่าบางวันผมก็ได้ ได้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยอุดหนุนช่วยเอาตัวรอดเหมือนกันนะอันไหนแบ่งปันได้ก็แบ่งปันนะอ่ะตัวนี้ตัวที่สามเป็นระบบล็อกเฉียงเฉียงนะครับด้านบน นะโดยส่วนตัวผมจะไม่ค่อยชอบลักษณะการล็อกแบบนี้นะ นะสักเท่าไหร่ ด้านบนเนี่ยจะยิ่งแล้วใหญ่เลยผมจะไม่ชอบเลยผมชอบตัวล็อกที่เป็นระบบด้านข้างนะมากกว่าแต่เนี่ยจะเป็นตัวเฉียงแต่ว่าความความเจ๋งของตัวเฉียงก็คือมันจะช่วยให้การเปิดเนี่ยนะครับผมอาจจะเหมาะกับคนมือใหญ่นะที่จะเปิดได้ง่ายขึ้นนะแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ พอได้มาทรงนี้ปั๊บกดเปิดมาครับผมคุณผู้ชมใบมีดทรงนี้เลยฮะ สำหรับตัวที่สามนะ นี่ ดูใหญ่นะเนี่ยดูอลังการงานสร้างนะแต่จริงๆแล้วไซส์มันเท่ากันหมดนะครับ พอเปิดใบมีดออกมาความยาวจะอยู่ที่เกือบเกือบสิบนิ้วนะครับคุณผู้ชมก็ได้เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าป้องกันตัวนี้ควักออกมาก็คือมันก็ดูใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับเจ้านี่นะครับผม อ่ะ จัดไปครับตัวนี้ก็ตัวที่สามนะฮะ หนึ่งร้อยไม่รวมส่งครับ ถ้าใครจะเอาเล่มเดียวผมก็แนะนำให้ไปสองเล่มจะจะคุ้มค่าคุณผู้ชมมากกว่านะครับไม่เสียค่าจัดส่งด้วยแถมเพิ่มตังค์อีกเล็กน้อยก็ได้อีกเล่มนึงแล้วนะฮะ อ่ะ เล่มที่สี่ครับงานเรซินเขากวางตัวนี้เรียบจริง ตัวนี้เรียบจริง นะ เพราะว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเรียบไม่ดูสะดุดตาเท่าไหร่แต่ว่าตรงหมุดเนี่ยเขาค่อนข้างมี detail นิดนึงนะมีรูปดาวให้ด้วยนะ ตัวล็อกด้านข้างนะแบบที่ผมชอบเลยนะเป็นงานเรซินเขาสัตว์นะครับผม นะเอ๊ะตัวนี้สะบัดไม่แรงนะ สปริงไม่แรง นะอ่ะตามนี้นะครับผมตัวล็อกปั๊บกดปั๊บ เนี่ยนะ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ปักเลยนะอ่าตัวนี้สปริงยังเด้งถือว่า smooth กว่านะ smooth กว่า ดันด้านบนล็อกนะกดด้านล่างปลดล็อกนะครับแล้วก็ปั๊บแบบนี้นะครับผม อ่ะก็ตัวที่สี่แล้วกันนะครับแล้วแต่คนชอบทรงนะชอบทรงไหนก็จัดไปได้เลยครับยินดีให้บริการมีแค่อย่างละหนึ่งเล่มนะครับ อ่ะโอเค วันนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอาจารย์โกหกหรือเปล่าได้ได้น้อยจริงหรือเปล่าจริงๆฮะคุณผู้ชม ผมไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะผมก็รับเขามาต่ออีกทีนึงกำไรก็บวกไม่เยอะแต่ว่า วันเนี้ยอาจจะไม่ได้กำไรแต่ผมจะไม่ได้กำไรจากมีดเล่มใหญ่ๆในวันก่อนๆหน้าหรือวันถัดจากไปนี้นะฮะอันไหนให้ได้ก็ให้นะครับยอมแตกได้ก็ต้องแตกนะราคา อ่ะโอเคครับ สำหรับงานต่อไปขออนุญาตขึ้นงานสปริงตรงกันบ้างดีกว่าหลังจากที่ไม่ได้มากันเนิ่นนาน นะฮะสปริงตรงจะมีให้บริการสี่แบบนะฮะจริงๆมีห้าแบบนะครับผมส่งให้กับคุณพี่สรชิตไปแล้วหนึ่งนะฮะเพราะพี่สรชิตก็ โทรมา ต้องนานละจองสปริงตรงไว้นะฮะผมก็จัดให้พี่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกัน สำหรับงานสปริงตรงเนี่ยมันจะมีซองผ้าไนล่อนให้นะครับเหมือนกันนะซองไซส์เดียวกันเลยผมว่าซองนี้น่าจะผลิตจากที่เดียวกันเพราะว่าทั้งดีไซน์ขนาดความหนาต่างๆนี่คือเป๊ะเลยนะเท่ากันเดะเลย ตัวนี้จะเป็นตัวทุบกระจกได้ตรงท้ายนะร้อยเชือกได้นะครับ ก็ตัวคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปเนี่ยสีดำนะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับคุณผู้ชมสำหรับการปิดเปิดใบมีดขณะที่อยู่ในซองแบบนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าขณะที่อยู่ในในฝักแบบนี้ จะมีความยาว ห้านิ้วนะครับแต่ถ้ารวมไอ้เจ้าตรงท้ายที่ทุบกระจกด้วยเนี่ยก็เกือบเกือบห้านิ้วครึ่งนะ วิธีการใช้งานสำหรับเจ้านี่นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องอะไรมากเลยนะฮะดันเหมือนคัตเตอร์เลยคุณจับอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็ดันมันเหมือนคัตเตอร์อะดันขึ้นไปครับ ปั๊บนะฮะ มันก็จะพุ่งออกมานะครับผมตัวนี้ใบมีดเนี่ยน่าจะเป็นงาน เดี๋ยวคุณผู้ชมขอดูแป๊บนึงนะครับนี่นะ น่าจะเป็นงานสแตนเลสนะผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เหล็ก ดี ทู ความคม ด้านข้างเนี่ยส่วนใหญ่ประเภทเนี้ย ด้านข้างก็จะคมได้ประมาณหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งดูดิ เนี่ยนะ คมได้ประมาณหนึ่งแต่เรื่องของความแหลมเนี่ยเอาเรื่องนะฮะจัดว่าเอาเรื่องเลยเวลาจัดเก็บคุณผู้ชมก็แค่ดึงมันถอยหลังขึ้นมานะครับดึงตรงปุ่มนะถอยหลังมา ปั๊บมันจะเก็บให้เองนะครับ ถ้าตัวไหนสวิตช์มันมีปัญหาคุณผู้ชมก็ส่งกลับมาให้ผมได้เลยนะฮะ นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขให้เพราะว่าผมมีแค่อย่างละเล่มนะผมแก้ไขให้ได้หรือถ้าเกิดว่าดูแล้วคุณผู้ชมไม่พอใจในการบริการก็ยินดีคืนเงินครับไอตัวนั้นไม่ต้องคืนผมก็ได้ นะ ใจใจเลยครับผมก็ใจใจนะผมก็รับผิดชอบในสินค้าเหมือนกันดีกว่าเสียชื่อนะครับอ่ะตัวนี้ลายหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกสีเทาๆนะตัวเนี้ยหัวกะโหลกสีเทาๆ จัดไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งครับ สปริงตรงจะแรงกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าระบบภายในมันค่อนข้างซับซ้อน ตัวที่สอง เป็นหัวกะโหลกสีฟ้าๆเหมือนกันเลยนะครับแล้วแต่คนชอบทรงนะ หัวกะโหลกสีฟ้าตัวที่สองนี่นะครับ อ่า ดูดุดันนะผมไม่แน่ใจว่าทำไมต้องทำเป็นรูปหัวกะโหลกเลยจริงๆเอาเป็นรูปพวกอ่าอย่างอื่นก็ได้นะรูปแบบว่ารูปสัตว์รูปกวางรูปอะไรเงี้ยก็จะสวยดีนะแต่เขาจะสกรีนเลเซอร์มาเป็นรูปกะโหลกนะครับสงสัยต้องการความ dark นะฮะ ก็อ่ะเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เก็บก็เหมือนเดิมนะฮะมีคลิปเหน็บนะครับผม ก็ร้อยห้าสิบนะครับคงคงไม่ได้ลง detail เยอะนะตัวอื่นนะต่างกันแค่ลวดลายเท่านั้นเองแต่ตัวอื่นยังโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวกะโหลกที่อ้าปากอยู่นะ <laughs> คุณแม่เขียนนะเอาง่ายเขาว่านะคุณผู้ชมลองดู <laughs> ลายมือแม่ผมนะรูปกะโหลกอ้าปาก <laughs> อ่ะตามนั้นนะฮะ เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปกะโหลกคล้ายๆกับอ่าวงล็อกนะฮะวงล็อกในตำนานนะฮะอย่าง Heavy Metal ที่เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นวงล็อกนะฮะที่เป็นรูปของกะโหลก นะ เวลาเปิดก็ดันขึ้นไปเลยปับนะฮะเหมือนกัน ผมต้องเช็คทุกอันนะครับเพราะว่าระบบสปริงเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาจะได้แบบแก้ไขได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับเจ้าหัวกะโหลกตัวนี้นะครับคุณผู้ชม เก๋ๆนะฮะล่าสุดนะครับมีเด็กนะฮะอายุสิบกว่าปีนะฮะโทรมาหาผมบอกว่า พี่ครับอยากได้มีดผู้ผมก็คือผมก็ยินดีต้อนรับนะชอบที่น้องชอบมีดนะครับแต่ว่า คือเรื่องของการขายของวัตถุอันตรายให้กับเด็กที่แบบยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆนะดูได้อะไรได้แต่อยากขายให้เนี่ยอยากได้ตังค์เหมือนกันหมดเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะผิดในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะนะเพราะว่ามันยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับผมติดตามได้เป็น เอฟ ซี ก็ได้นะครับหรืออยากได้ให้ผู้ปกครองโทรสั่งนะฮะ จัดไปนะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อจะเป็นลวดลายเคปล่านะคุณแม่เขียนว่าลายสกอตแต่ไม่ใช่นะเป็นจริงแล้วเป็นลวดลายเคปล่านะนะแม่ฮะบ่งบอกเลยแม่ผมอายุเท่าไหร่นะ <laughs> ลายสกอตนะฮะอ่ะ ตัวนี้เหมือนกันครับเป็นสปริงตรงแบบนี้ครับผมนะฮะ เวลาเก็บก็เก็บนะฮะได้เลยนะฮะ สปริงเนี่ยมันมีอายุใช้ได้เอ่อก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วมันติดขัดอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะ service ได้เพราะว่าน็อตเนี่ยจะเป็นน็อตสี่แฉกธรรมดาสามารถแกะแล้วก็ระบบกลไกด้านในไม่ซับซ้อนนะฮะสามารถแก้ไขได้เชื่อว่าพี่ๆทุกท่านที่เล่นมีดเนี่ยมีทักษะงานช่างอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเป็น ท่านผู้การแดนบุรพาเนี่ยนะครับโอ้โหอันนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับระดับนั้น สามารถที่จะ modify ด้ามจับมีดมาใหม่ได้อย่างสวยเลยนะฮะ ก็ระดับมือโปรคนนั้นนะครับผมอ่าวันนี้โอ้ต้องขอบคุณนะโอ้ยผมเอาไว้ที่ร้านนะครับพอดีคุณพี่เอ่อ สุทธิพรนะฮะ ได้ส่งพระมาให้ นะฮะ คุณพี่สุทธิพรสุขอภัยจิตนะครับได้ส่งพระมาให้ขอบได้ส่งของมาให้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่พอดีผมไม่ได้เอาเข้าเอามาที่นี่นะครับเพราะว่าผมส่วนใหญ่ที่ลูกค้าให้มาผมก็จะเอาไว้ที่ร้านนะครับเป็นเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจนะฮะถ้าเกิดว่าไปดูที่ร้านปั๊บเนี่ย เอ่อเป็นลูกค้าให้มาอะไรเงี้ยผมก็จะได้แบบว่ารู้สึกดีทุกครั้งที่ไปนะเป็นความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับทั้งของคุณพี่เรืองยศทั้งของคุณพี่สุทธิพรสุขอภัยจิตนะครับผมนะผมก็ไว้ตรงนั้นเลยนะไว้ที่ร้านเลยแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในร้านเท่าที่ผมทำให้ได้แน่นอนนะครับของทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วงว่าผมจะไปทิ้งไว้ตรงไหนนะครับผมเอาไว้ที่ดีที่สุดนะฮะเท่าที่ผมจะทำให้ได้ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้ไม่มากความนะครับคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นงานพับ พับสะบัดนะครับใครชอบตัวสีน้ำตาลตัวนี้ก็เอาแล้วกันนะนะครับเป็นตัวสีน้ำตาลลายไทยนะครับตัวนี้สองร้อยนะครับตัวนี้สองร้อยขออภัยพูดผิดเมื่อกี้ตัวน้ำตาลสองร้อยนะครับ ผมไม่รีวิวแล้วในในคลิปอื่นๆเคยพูดถึงมาบ่อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะน่าเบื่อส่วนตัวนี้เป็นมีดงานไทยสีดำนะเหลือประมาณสักสองเล่มมั้งนะ เนี่ยนะครับใครยังไม่มีก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะ คมขนาดไหนอ่ะลองดูครับผม พับสะบัดจะคมกว่างานพับสปริงนะครับ อ่ะ แล้วก็ความคมนะครับ เนี่ยนะฮะ จะหวานกว่านะค่อนข้างแตกต่างนะฮะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ลายไทยสีดำตัวนี้นะถ้าใครจะเอา มีให้บริการน่าจะสองเล่มนะสองหรือสามเล่มนะผมจำไม่แม่นนะฮะยังยังพอให้ได้อยู่ อ่ะโอเคครับ วันนี้จะมีงานแบบกระจุงกระจิงให้นะ อ้าวทำไมซองมันเกินเกินมาซองนึงเนี่ยอันไหนลืมใส่ซองเนี่ย <laughs> คุณแม่อย่าบอกนะว่าพับสปริงตรงที่ส่งไปไม่ได้ส่งซองไปให้กับคุณพี่สรชิต <laughs> อะไรเดี๋ยวส่งตามไปให้นะเดี๋ยวรอดูพี่สรชิตก่อน นะอ่ะ ไหนๆก็ขึ้นตัวสองร้อยห้าสิบแล้วขออนุญาตขึ้นงานอ่าตัวนี้ให้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่าเป็น ตัวนี้ เขาเรียกเป็นคอมมานโดนะฮะ ลวดลาย เป็นการสกรีนขึ้นมาแต่ไม่ได้สกรีนแบบไก่กาอาราเล่นะครับเพราะว่าเขามี detail เรื่องของความลึกความชัดของร่องต่างๆนะฮะที่ทำมาเนี่ยคือเข้ากับลวดลายที่สกรีนพอดีก็ถือว่าเป็นมีดที่ดูมีความสปอร์ตนะฮะตัวนี้นะมีทรงสปอร์ตด้วยสำหรับคอมมานโดนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับคอมมานโดเพราะเป็นงานพับสะบัด นะฮะ ตัวนี้พอเปิดใบมีดออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหทำไมมันอะไรขนาดนั้นอ่ะอ่ะนี่นะครับเป็นระบบอ่า liner lock นะครับแล้วตัวนี้เหมือนจะมีระบบ flipper ด้วยนะช่วยเปิดนะแต่เมื่อกี้ทำไมมันแน่นจังเลยแล้วผมลองดูใหม่สิ อ่าโอเคมีระบบ flipper นะครับ นะเป็นงานของโคลัมเบียนะฮะแบรนด์โคลัมเบียมาในรุ่นที่ชื่อว่าคอมมานโดนะครับคอมมานโดนั่นเองหน่วยคอมมานโดนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจใครชื่นชอบเล่มแบบนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะโอเคเบอร์โทรตรงนู้นเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ ผมไปที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าเป็นคุณครูต้องเปิดก่อนนักเรียนนะครับแต่ก็ไปยืนเวรนั่นแหละตามปกติก็ไปอยู่เวรอยู่เวรอะไรก็ตามปกตินะฮะแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะ ให้บริการเท่าที่ได้แล้วกัน <laughs> ใครโทรมาไม่ติดก็คือเดี๋ยวผมโทรกลับนะไม่ต้องห่วงครับผมโทรกลับตามลำดับที่โทรมาแน่นอนครับด้วยความเป็นพ่อค้าด้วยจรรยาบรรณนะครับผมไม่มีการให้ใครเป็นพิเศษแน่นอนนะครับนะอ่ะโอเค และก็ขออนุญาตนะฮะ ขึ้นงานมีดพับ พับสปริงอีกสักหน่อยแล้วกัน ผมมีอันนี้นะฮะ ด้ามไม้ จริงๆเนี่ยมีสิบเบอร์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า มีพี่หลายท่านโทรมาจังหวะที่ของมาถึงปั๊บแล้วเขาบอกว่าเอาอะไรก็ได้อาจารย์มาเลยมาเลยเนี่ยทำไปทำมาเหลือแค่สี่เล่มเองนะฮะ จริงๆมีสิบเบอร์นะครับตัวนี้ นะอ่ะสำหรับด้ามไม้เบอร์สองนะครับคุณแม่เขียนไว้ว่าเบอร์สองนะด้ามไม้เบอร์สองนะครับคุณผู้ชมไม่หลงนะตัวนี้เป็นเบอร์สองที่ผมแปะไว้นะครับไม่ได้อิงกับอย่างอื่นเลยอิงกับที่หน้าซองนะครับนี่เบอร์สอง อ่ะใครชอบตัวนี้ก็จัดไปครับ เคยเห็นหน้าค่าตากันแล้วในคลิปนู้นนะครับเหมือนตัวนี้จะเบอร์สองเหมือนกันนะตอนอยู่ในคลิปนู้น เป็นงานพับสปริงครับไซส์ใหญ่พอๆกันเลยนะระบบล็อกก็จะเป็นตัวล็อกแบบอ่า ปุ่มล็อกนะฮะเลื่อนมาด้านหน้ากดออกมาปั๊บเป็นการเปิดแบบนี้ครับผมสำหรับตัวนี้ลักษณะเหมือนฉลามหัวค้อน นะเบอร์สองตัวนี้ ไม่มีคลิปเหน็บนะครับประกับเป็นด้ามประกับไม้แท้ตอกด้วยหมุดสี่แฉกนะฮะใบมีดเป็นงานสแตนเลสครับผมแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำรูลมมาทั้งหมดห้ารูด้วยเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณด้านบนสามารถใช้ในการเปิดขวดได้แต่คงอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ อ่ะเนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครจะรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะฮะไม่รวมส่งครับ ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าหลังจากที่เมื่อวานฉีกกระเป๋ากันไปแล้วนะ <laughs> เมื่อวานนี้ออเดอร์อาจจะไม่ได้มาเยอะมากนะฮะแต่ก็ถือว่า ผมก็ไม่ว่างเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้ออยู่นะฮะอ้าวเบอร์สองนะครับมีหนึ่งเล่ม บอกผมด้วยนะเบอร์สองด้ามไม้หรือว่าด้ามเรซินนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะหลง ต่อมาหลังจากเบอร์สองแล้วผมข้ามมากระโดดเบอร์ห้าเลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้เบอร์ห้านะเพราะว่าไอ้ตัวเบอร์สามเบอร์สี่อะไรขายหมดแล้วนะครับนะ เบอร์ห้า อ่ะ นี่ครับผม สำหรับเบอร์ห้าเนี่ยจะเป็นมีดที่ เขาเรียกว่าดีไซน์ทรงต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูไม่ทันสมัยมากนะค่อนข้างมีความเป็นเรโทรนิดนึงนะนะให้อารมณ์แบบประมาณยุคแปดสิบอะไรประมาณนี้นะครับผมบริเวณด้านบนเนี่ยเหมือนผูกโกะเลยนะ <laughs> มีดเหมือนมีจุกบนหัวนะครับตรงนี้นะเป็นระบบล็อกด้านบนนะครับถอยดึงถอยหลังมาก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มเนี่ยมันจะเปิด เนี่ยนะฮะอ้าวไปชนกล่องอีกอันนึงนะ ดีสองไม่ขาด <laughs> นี่นะครับ สำหรับตอนนี้เป็นงานมีดพับสปริง เบอร์ห้านะฮะประหยัดไฟเพราะว่าตอนนี้ไม่มีปลั๊กนั่นเองนะฮะ <laughs> นะก็ถ้าใครจะรับนะครับตัวนี้มีหนึ่งเล่มนะครับคุณผู้ชมนะงบผมน้อยคุณผู้ชมต้องอุดหนุนผมแล้วแหละ <laughs> ถ้ามีตังค์จะได้เอามาเยอะๆนะครับ ถ้ามีตังค์มี งบประมาณจะได้รับมาแบบ เยอะๆเลยนะคุณผู้ชมจะได้มีตัวเลือกกันนะ เบอร์ห้านะครับสำหรับเมื่อกี้นะ อ่ะต่อไป เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะฮะเหมือนมาหาเสียงยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่าสำหรับมีดพับตัวนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะครับคุณผู้ชม นะ อ่าเบอร์เจ็ดนะครับนี่คือคลิปนี่คือคุณแม่เขาเอาไปเทียบกับตัวเก่าๆในคลิปเก่าๆนะครับแต่จริงๆเราไม่ต้องดูนี่นะดูแค่เบอร์เจ็ดก็พอนะฮะ เบอร์เจ็ดตัวนี้ครับเป็นระบบล็อกแบบเฉียงๆอีกแล้วนะฮะ ดึงถอยหลังมาก่อนแล้วก็กดปั๊บเนี่ยนะฮะ นี่ แบบนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าใครจะรับเบอร์เจ็ดนะครับประกับไม้แท้นะมีรูด้วยสามรูนะพร้อมกับร่องเลือดขนาดยาวแถมรูลมอยู่ในร่องเลือดเลย บริเวณด้านบนก็จะเป็นตัวกระชับนะเนี่ย เขาทำมาให้ทุกหลายอันนะฮะเพื่อให้การจับกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยความที่มันไม่ได้ใหญ่มากไง นะเขาเลยมีตัวด้านบนให้ซึ่งด้านบนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำมารองรับนิ้วได้ดีมากนะค่อนข้างแน่นนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมเบอร์เจ็ดนะครับมีหนึ่งเล่มถ้วนนะคุณผู้ชม เนี่ยเอาจริงวันนี้ขายทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับผม หักลบกับนี่แล้วไม่ไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ย ผมก็หวังว่าผมจะขายมีดพับสะบัดได้สักเล่มหนึ่ง หรือสองเล่มเนี่ยแล้วก็พวกนี้ขายหมดนะครับมันจะไม่เข้าเนื้อผมเลยแต่เหมือนผมทำงานฟรีนะซึ่งเป็นการตอบแทนบ้างก็ไม่มีปัญหานะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เบอร์เจ็ดนะครับ และก็ตัวสุดท้ายของวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเบอร์เก้านะซึ่งเบอร์เก้าตัวนี้เนี่ยเหมือนตอน test แล้วผมกดไปมัน มันจะมีปัญหาเรื่องไงเห็นแม่บอกว่ามันกดยากนิดนึงนะ ไม่รู้ว่ามันกดยากตรงไหนนะเดี๋ยวลองดูสิ ตัวนี้ส่วนทรงค่อนข้างทรงดีนะเขาเรียกเป็นพ่อหนุ่มทรงดี นะประกับไม้ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นทรงที่มีความเท่ๆนิดนึง นะอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันเปิดยากยังไงนะ ไม่ใช่ปึ้งพังมาเลยนะ โอ้ยากจริงฮะคุณผู้ชม ตามที่แม่ว่าเพราะว่าแม่เช็คให้แล้วนะครับตัวนี้เหมือนระบบด้านหลังจะมีปัญหานะครับ นะ เหมือนระบบด้านหลังจะมีปัญหาเอางี้แล้วกันนะคุณผู้ชม เล่มนี้ฮะ ใครคิดว่าอาจารย์ฉันซ่อมได้ ติดต่อมา เอาไปใช้เลย <laughs> คุณผู้ชมเอาไปใช้เลยเล่มนี้อ่ะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ใครคิดว่าอาจารย์ผมซ่อมได้ผมเอ่อ เดี๋ยวผมซ่อมเองก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นไม่เสียค่าจัดส่งไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนะฮะถือว่าเป็น service จากผม นะเพราะว่าถ้าเกิดผมซ่อมเองเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับก็ต้องมานั่งแกะนั่งอะไรกันซึ่งผมก็จะไม่สบายใจในการว่าเฮ้ยเอาของที่ซ่อมแล้วมาขายให้ลูกค้าอย่างนี้มันจะดีจริงๆเหรอผมก็จะรู้สึกแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอาไปใช้งานไปอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะจริงๆแล้วของมีคมเขาไม่ควรให้กันนะนะเขาไม่ไม่ควรให้กันเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันไหนมีโอกาสดีๆอยากอุดหนุนกันก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะเอาไปใช้ได้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะ ระบบแหม มันติดตรงไหนของมันกันนะ เนี่ยนะครับเนี่ยนะไอตัวคันโยกด้านหลังเนี่ยมันมีปัญหา เช็คแล้วนะเทสแล้วไม่ต้องห่วงผมไม่ขายแน่นอนนะของที่มันไม่ดีอ้าวเอาเป็นว่าใครซ่อมได้ก็ติดต่อผมแล้วกันนะฮะเอาไปใช้นะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชม ก็ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสิ่งอื่นสิ่งใดที่ผมทำไม่ถูกไปคุณผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างแนะนำผมได้นะนะผมไม่ใช่น้ำเต็มแก้วผมยินดีรับฟังทุกท่านนะครับเป็นพี่ๆที่ผมเคารพรักในช่องนะครับก็ติดต่อโทรมาบอกผมได้ว่าอาจารย์อยากให้เพิ่มเติมตรงนี้นะเราจะเยี่ยมมากอะไรเงี้ยคือคุยกันดีๆนะครับอย่าอย่ามาด่าผมไม่ใช่มาถึงมาด่าผมเลยไม่ใช่นะหมายถึงว่าคุยกันดีๆแล้วผมน้อมรับฟังนะครับถ้าด่าเลยนี่คงไม่ใช่แบบปัญญาชนก็คุยกันนะ ก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับผมผมก็ยินดีบริการเต็มที่เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆก็อย่าไปตากแดดนานนะครับผมเดี๋ยวเป็น heat stroke กันแย่เลยนะครับผมนะเพราะว่าคนที่สะสมมีดเนี่ยก็จะมักจะมีกิจกรรมแบบ extreme ด้านนอกค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ